ใช่คุณมาเลือกดูมาเลือกดูเฉพาะบทที่มันโป๊อย่างเงี้ย
อืม
พอคุณดูเฉพาะบทที่มันโป๊ว่าแบบนี้คุณก็หาว่านี่เป็นหนังลามก
แล้วคุณก็ด่าเฉพาะ
แต่มันไม่ใช่นะครับ
เหมือนละครสวรรค์เบี่ยงคุณมาดูแค่บทตอนเคนตบจูบ
ตบจูดวะ
อย่างนี้มัน
แล้วคุณก็ด่าเฉพาะตอนนั้น
ซึ่งมันไม่ได้ครับแล้วก็ดร.สมเกียรติก็ยอมรับเองนะครับว่าแค่ดูแค่
อืม
ค่ะ
30 นาที
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงนี่สายล่อฟ้ามันถ้าเกิดดูเวลาที่
อืม
on air นี่ผมว่าเป็นหลายสิบชั่วโมงแล้วครับ
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เอาแค่30 นาทีมาวิพากษ์วิจารณ์ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่นะครับ
อืม
อืม
อืมค่ะ
แล้วก็หลายๆประเด็นอาจารย์สมเกียรติแกก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจว่าทางรายการก็ได้นำเสนอข้อมูลใหม่ให้ดร.สมเกียรติได้เข้าใจ
อ๋อดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีบางประเด็นเหมือนกันนะคะเขาบอกว่า คุณศิริโชคเนี่ยเก่งมากในเรื่องของการใช้ถ้อยคำ <laughs> เนื่องจากว่าจริงๆภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่สามารถตีความได้หลากหลาย
ครับ
บอก ต้องยอมรับนับถือในประเด็นนี้ว่าสามารถจะใช้คำพูดแล้วคนก็รู้สึกว่า มันแรงเหมือนกันนะในบางมุมของผู้หญิงอย่างเช่น
อืม
ประเด็นที่มีการโต้กลับไปในมุมของหมวดเจี๊ยบ
อืม
โต้มาแล้วก็โต้กลับไปจริงๆถามว่าเวลาเราโต้กลับไป
อืม อืม
ในลักษณะของการโต้ไปโต้มาอย่างเงี้ย นี่ถามเหมือนเป็นเรื่องแบบส่วนตัวนะแต่ว่าจริงๆถามว่ามีการปรึกษาใครหรือเปล่าหรือว่าคิดแบบฉับพลันหรือว่าเอ๊ะเราจะ
อืม
ต่อสู้กันประเด็นอย่างนี้ยังไง
เป็นอัตโนมัติไหมคะ
ที่ผ มว่ามันเป็นอัตโนมัติแหละครับเพราะ
อืม
เหรอคะ
ว่า
อืม
ผมก็มีหน้าที่ในการตอบโต้แ
ค่ะ
อืม
ล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบดูหนังอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นประเด็นที่ค่อนข้างจะหลวมของหมวดเจี๊ยบที่พูดออกมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราก็โต้กลับไป
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
อย่างเช่นผมคิดว่า วิธีการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาโฆษกต่างๆออกมาตอบโต้เราเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
อืม
เลือกโฆษกที่มันมีภาพลักษณ์ที่ดีหน่อย
อืม
นะครับอย่างเช่นเอาคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยมาพูดเรื่องสิทธิของสตรีเนี่ยผมว่ามันใช้ไม่ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ประวัติที่ผ่านมาเขาก็ไม่ค่อยดีกับภรรยาและครอบครัวเขาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
อืม
อืม
ปรากฏอยู่ในสื่อนะครับ
ใช่
ค่ะอืม
ค่ะ มีคุณยิ่งลักษณ์นะคะก็โพสต์ในหน้า Facebook ของตัวเองบอกว่าการที่คนไทยด้วยการดูถูกดูแคลนกันเองเนี่ยเพื่อความได้เปรียบในทางเรื่องเพศเนี่ยนะคะการงานหรือแม้แต่ผลประโยชน์ของตนเองและการเมืองเนี่ยขอความร่วมมือและความเข้าใจสตรีไทยต้องได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีของตนคืนมา
อืม
คือเท่าที่ฟังเนี่ยเราเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะเราก็มีความรู้สึกว่า เราอยากรู้เรื่องที่เขาไปคุยมากกว่าที่จะมาบอกว่าเป็นศักดิ์ศรีของเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอีกเรื่องนึงเลยอะแต่คนอื่นๆเนี่ย ที่เขาไม่เข้าใจแบบนี้ค่ะคุณศิริโชคจะบอกเขายังไง
คือมันต้อง
อืม
เล่าข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับคือจะไปดูแค่ประโยคสองประโยคไม่ได้อย่าลืมว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา
ใช่ ใช่
นะครับเป็นผู้หญิงที่เสนอตัวเข้ามาเป็นนักการเมือง
อ่าใช่
แล้วก็ก่อนตอนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็เคยให้สัมภาษณ์เพราะนักข่าว ถามด้วยความกังวลว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้นำได้ไหม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า ความเป็นหญิงเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรคในการเป็นผู้นำ
อืม ค่ะคือให้มองข้ามไปเลย
แต่วันนี้คุณ ครับแต่วันนี้คุณยิ่งลักษณ์เอาความเป็นผู้หญิงเนี่ย มาเป็นอุปสรรคในการตรวจสอบ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นอุปสรรคค่ะเป็นข้อได้เปรียบ
สำหรับเราครับ
อ๋ออุปสรรคของ
นี่ผมมองในมุมผู้ชาย
ใช่ อ๋อมุมผู้ชาย
ถ้าผมไม่มองในมุมผู้หญิงเดี๋ยวหาผมเป็นเกย์ใช่ไหมครับ
อ่าผู้หญิง อ่าใช่ใช่
เออนี่มีคำถามเหมือนกัน
อ่า
คือถ้าเกิดเขาบอกว่าเราดูถูกเขาเขาก็ดูถูกเรากลับมาเหมือนกันเรามองในฐานะที่ว่าเราก็แบบคุณศิริโชคก็โดนเยอะเหมือนกันอะไรที่มันเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้แหละ
อืม
ผมเฉยๆนะครับเพราะผมคิดว่าสตรีและบุรุษนี่มันเท่าเทียมกันอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ทีวีสื่อแดงนี่ถ้าไปดูนี่ครับ
ค่ะ
จะรับไม่ได้เลยเพราะใช้วาจาที่หยาบคายนะครับด่าทั้งเพศหญิงเพศชายด่าหมดนะครับ
อืม สถาบันด้วยค่ะ
ด่าหมดเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เฉยๆนะครับ
ค่ะ
และการที่คุณจตุพรเนี่ยไปใช้คำว่าพวกสามเกย์เนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดแทนคนที่เป็นเกย์นะครับพอดีหาผมเป็นเกย์
อืม ใช่
จริงๆก็เท่ากับไปดูถูกเขา
ใช่
นะครับแม้กระทั่งบอกว่าให้เอาผ้าถุงมาคลุมหัวเนี่ยผมว่าเป็นการดูถูกผู้
ค่ะ
อืมอืม
หญิงนะ
อืม
อืม
ผ้าถุงกระโปรงนี่มันผิดตรงไหน
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นการบอกให้ผู้ชายไปใส่กระโปรงเนี่ยผมก็ว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็ไม่อยากไปต่อความยาวสาวความยืดแค่นั้นเอง
อืม
คือในมุมเนี้ยจริงๆคนใช้เองต้องพิจารณาให้ดีนะคะเพราะว่าคุณกำลังดูถูกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ด้อยกว่าผู้ชายก็เลยวิธีการแกล้งผู้ชายคือให้ไปนุ่งผ้าถุงซะจริงๆก็ลืมไปว่าผู้ชายเองก็เกิดมาจากผู้หญิงเหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็คือจริงๆก็ดูถูกว่าเราเป็นเพศที่สองแล้วเกย์เนี่ยเป็นเพศที่สามอีกทั้งๆที่เขาบอกว่ามันต้องมีความเท่าเทียมกันหมดนายกเองก็เป็นคนโพสต์เองด้วย
ด้อยกว่าไง อืม อืม
นะคะ
คือไม่เห็นมีผู้ชายคนไหนไปบอกว่าให้คุณไปนุ่งกางเกงขาสั้นมันไม่มีหรือนุ่งผ้าขาวม้าใช่ไหมครับ
อืม อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการไปยกให้ผู้ชายอยู่เหนือผู้หญิง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ปากว่าตาขยิบเนี่ยครับ คือเวลาจะด่าคนอื่นเขาแต่ไปใช้ถ้อยคำที่ไปเสียดสีแล้วดูถูกผู้หญิงเองผมคิด
อืม
อืม
ค่ะ
ว่าสังคมนี้ต้องพิจารณาหน่อย
ค่ะเห็นด้วยทีนี้
อืม เห็นด้วย
กลับมาในประเด็นที่คุณศิริโชคเมื่อกี้เกริ่นๆไปนิดนึงคือเสื้อแดงเนี่ยเขาก็แบบว่า โหใส่คุณมากเลยนะแต่ว่าบังเอิญนี่ฟังมาเขาบอกว่า บางทีในช่วงเวลาที่ใส่ไปบอกว่าอะไรนะเป็นเกย์บ้างสุดท้ายไปยุ่งกับภรรยาคนอื่นบ้าง
ผมก็ยังงงอยู่ว่าสรุปว่าจะให้ผมเป็นอะไรกันแน่
ตกลงคุณเป็นอะไรกันแน่เป็นที่ข้องใจ
อืม
คือจะเห็นว่าเสื้อแดงเนี่ยสื่อแดงนะครับเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยคือเขาเอาความสนุกปากอย่างเดียว
กังขามากเลย ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวิเคราะห์ให้ดีเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งในตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนอื่นเป็นเกย์เสร็จแล้วไปบอกเขาว่าไปเอาภรรยาเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงซึ่งผมก็หัวเราะครับว่า
อืม คือเขา อ่า อ่า
ตกลงเป็นอะไรล่ะคะ
ครับ
คือสื่อแดงเนี่ยเขามักจะเล่นเรื่องของภาพลักษณ์ แล้วที่รายการสายล่อฟ้าในเทปตอนนั้นเนี่ยที่เจอเนี่ยเพราะว่า คือแป้งติดตามรายการนี้เหมือนกัน
อืม
ก็เข้าใจว่าเป็นแบบมีข้อมูลที่แน่นนะคะพูดถึงนโยบายตลอดเพียงแต่เทปนั้นเนี่ยมันมีแซวกันเล็กน้อยถูกไหมคะก็มีแซวบ้าง
คือในรายการเนี่ยมันต้องยอมรับความเป็นจริงของสังคมไทยครับ
ใช่ค่ะ
เราก็มีการแซวกันหยอกล้อกันเล่นนะครับเราก็เอาเรื่องสนุกสนานที่คนในอินเทอร์เน็ตเขาทำขึ้นมา
อืมอืม ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้เจาะจงว่ามันเกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
อ่า
นะครับเป็น
ค่ะ
อืม
เพียงอาจจะเป็นมุกที่มันดูแล้วสนุกเฮฮาขำขัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่จินตนาการของคนที่ดูว่าจะไปคิดอย่างไร
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็ยิ่งโหมกระพืออย่างนี้ก็ยิ่งรายการยิ่งแรงยิ่งดังมากขึ้น
คนก็ยิ่งรักไม่ใช่ยิ่งรักนะ
อ่า
อ๋อค่ะ
ครับ
นะคะ
เอ๊ะแล้วตกลงตอนนี้โดนไปกี่คดีแล้วคะ
ที่ขณะนี้มีการขู่นะครับว่าจะฟ้องอย่างเช่นกรณีของคุณพร้อมพงษ์เนี่ยธรรมดาถ้าเกิดเขาเอาจริงเนี่ยเขาต้องไปฟ้องศาล
อ๋อขู่เท่านั้นนะคะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ปรากฏว่าพรุ่งนี้ไปยื่นกองปราบ
ค่ะ
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะยื่นกองปราบทำไมจริงๆถ้า
อ่า
อืม
อยากจะฟ้องผมเนี่ยไปยื่นฟ้องที่ศาลเลยจะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ได้เร็วๆหน่อยครับเพราะถ้าเกิดไปยื่นตำรวจเนี่ยตำรวจก็ต้องพิจารณาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ไปเล็บกันอยู่ในราช 11 ชื่อว่าไอ้ศิริโชคโสภา
ก็ตำรวจก็ต้องส่งฟ้องไปที่ศาลอีก
พฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยต่างกันเลย ตั้งแต่อดีตตั้งแต่สุเทพมา นายชวนหลีกภัยหรือใครต่อใครเหมือนกันหมดแม้กระทั่งว่าศิริโชคโสภามันก็เอาเมียเพื่อนเหมือนกัน ท่านที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ผมก็ได้บอกไปพอสมควร คุณรังสมีนางพยาบาลคนนี้ซึ่งเป็นคนที่มีมากผัวแต่ก็หาผัวเป็นตัวเป็นตนยังไม่ได้
เกียรติก็ไม่เคยไปด่านะครับแต่ว่าด่าพวกผมเนี่ยผมก็เลยบอกเลยนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคมครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ผมเ
เรามั่นใจว่าเราไม่เคยใช้คำพูด หยาบคายหรือรุนแรงอย่างนี้เลย
ห็นหน้าพิธีกรสองคนนี้เกือบช็อกไปนะครับ
ฟัง
ช็อกไปเลยค่ะ
ว่า มันอะไร มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยนี่คือคนที่พูด
ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าในเวทีนี้เป็นเวทีที่เขาปลุกระดมคนเสื้อแดงเพราะเขาเฉลิมฉลองเรื่องของการมีหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับแล้วก็มีสสพรรคเพื่อไทยไปกันนั่งหน้าสลอนกันเต็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตบมือแล้วก็เฮฮากับสิ่งที่เขาพูด นะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะเขาอยากจะดังอยู่นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนบทเจียดคือต้องการดังก็ให้เห็นหน้าเฉยๆแล้วจำหน้าไว้แต่ไม่ต้องบอกชื่อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
ซึ่งเห็นนะครับว่า ด่าไปถึงเรื่องโสเภณีนะครับ
อืม
อืม
ด่าไปถึงเรื่องแม่เรื่องเมียนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้ผมว่ายิ่งกว่าใต้สะดือเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันนี้มันลงไปตรงพื้นแล้วนะครับ แล้วก็ยังปลุกระดมให้คนมากระทืบคุณเอกยุทธ์อีก
อืม
คือมันมีทั้งความรุนแรงผสมผสานไปทั้งหมด
อืม
แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า
อืม
คนที่ฟังอยู่เนี่ยก็ตบมือแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่คนป
อืม
เฮฮากันใหญ่เลย
ราศัย ครับ
พวกมากลากไปจริงๆอ่ะอืม
คือ
ค่ะ
ผมถามว่าอย่างนี้พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบไหมครับ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยที่เรียกร้องว่าต้องมาปกป้องสตรีเนี่ยแต่ลูกพรรคของคุณทำแบบนี้ครับเหยี
อืม
ยบย่ำเพศแม่และแม่เลยครับอันนี้ไม่ใช่แค่เพศแม่นี่แม่เลย
อืมอืม ค่ะ
อืม
นะครับด่าเรื่องโสเภณี
อืม
อืม
นะครับ
คุณรังสิมานี่ก็
ด่าคุณรังสีมาว่าหลายผัวอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเลย
อืม
อืมแล้วคุณรังสิมาทำอะไรผิดเนี่ยทำหน้าที่สสในสภาแล้วก็ยื่นกระทู้ตามปกติ
อืม ก็ไม่ได้ไปโฟร์ซีซั่น
ไม่เข้าใจ ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนในแง่แบบที่คุณยิ่งลักษณ์กำลังทำอยู่แล้วไม่ยอมตอบคำถามอ่ะแต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดไปแตะนายนี่แตะคุณยิ่งลักษณ์ปุ๊บนี่คือจะกลายเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอโดน
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
แม้กระทั่งคุณ
เมื่อกี้มีชื่อคุณศิริโชคอยู่ในนั้นด้วย
สิริโชคหลายหลายตอนมากเลยนะไอ้อะไรตะไบลงตะไบเล็บอะไรเงี้ยสุดท้ายก็
อืม อ๋อ
คือแม้แต่เล็บผมยังไม่ตะไบเองเลยครับ
เอ
<laughs>
อ
ผมนี่มีปัญหาว่าแม่ก็ชอบด่าว่าทำไมชอบตัดเล็บ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะใส่ลายป้ายสีเนี่ยมันต้องทำอะไรที่มันเนียนหน่อย
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะดูแลตัวเองเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้
ค่ะ
อืม
ประเภทเสริมสวยความงามต่างๆผมไม่ค่อยทำ
ค่ะ ไปนั่งตะไบเล็บ
ค่ะ
นั่งตะไบเล็บ
ไม่แล้วบอกไปตะไบเล็บให้
ไอ้คุณอภิสิทธิ์
คุณอภิสิทธิ์เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นไม่ทันคอยค่ะไม่คอยไม่ถึง3
อืม
วินาทีมั้ง
ค่ะ
ไปเอาเมียชาวบ้านแล้วนะก็เลยแบบ
เอาเมียเพื่อนด้วยเมียเพื่อน
อืม
เมียเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยแล้วไปพาดพิงผู้ใหญ่ในพรรคอ่ะ
อืม อืม เรื่องตะไบเล็บนี่ดิฉัน ด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบทำเล็บ ดูเล็บคุณศิริโชคแล้วรู้ทันทีเพราะว่าไม่น่าจะแบบว่าเป็นเซียนเรื่องเล็บนะ
คือหมายถึงว่าก่อนที่จะไปตะไบของคนอื่นเนี่ย
เออ
มันต้องมีนิสัย
ต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองใช่
ชอบตะไบตัวเองอยู่แล้วแล้วนะผมนำมาแสดงนะครับก็คือว่าผมบอกว่าคุณสุนิสาเนี่ยถูกให้ออกจากช่อง5นี่ก็เป็นความจริงครับ
ก็แบบว่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดดู
เป็นคำสั่งของ
กล้องเป็นคำสั่งเลยนะครับ
ใช่พ้นการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง
คือผมอ่านให้ฟังนะครับเพื่อให้การปฏิบัติงานของททบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงให้เจ้าหน้าที่ททบประเภทวิสามัญพ้นการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นะครับแล้วก็รายชื่อที่3ก็มีร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศธรรมสวัสดิ์พ้นการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้สื่อข่าวแผนกข่าวในประเทศระดับ5นะครับ
อืม
แล้วมันก็มีที่มาที่ไปนะครับของตรงนี้ครับเพราะว่าเขามีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนการทำความผิด
ค่ะ
นะครับ เรื่องรายงานเจ้าที่กระทำความผิดเรียนผอ.ททบนะครับแล้วเขาก็มีรายงานว่าหมวดเจี๊ยบเนี่ยไปทำผิดระเบียบอย่างไรบ้างนะครับเช่นนะครับถูกลงโทษให้งดอ่านข่าวเป็นเวลา1
ค่ะ ค่ะ
เดือนนะครับถูกลงโทษ
ค่ะ
ให้ไปแบบปฏิบัติงานที่ขอตขวทบความผิดกรณีไปทำข่าวไม่ทันเงี้ยนะครับ
ค่ะ